สิบร้อยพันยัน ไม่ใช่ผมเปลี่ยนใหม่แล้ว เป็นสิบร้อยพันยันแอดเล็กรี เดี๋ยวเราตามผม นะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปโฆษณาไปด้วย เหรียญมีกี่ด้านครับ ไม่ใช่ เหรียญต้องมี3ด้าน เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะถ้าไม่มีด้านข้างจะมีด้านหน้าด้านหลังได้ไงจริงไหม ก็เป็นสุญญากาศ มือถือที่ท่านอยู่นี่ก็เช่นกัน ถ้าไม่มีด้านข้างจะมีด้านหน้าด้านหลังได้ไหม ก็ไม่ได้เป็นสุญญากาศกีตาร์ก็เหมือนกันโดยเฉพาะเสื้อตัวนี้ เสื้อสหบาทาเห็นใส่กันมาหลายคนนะเนี่ยมันมีความหมายถึงความสามัคคีที่วงดนตรี คาราบาวยืนเล่นดนตรีมาด้วยกันร่วม 44 ปีแล้วนะครับใครไม่มีไม่ได้นะ ทุกคนเป็น FC คาราบาวต้องมีทุกคนเนี่ยเขาเรียกเสื้อสหบาทานี่เลย นู่นเต็นท์พี่เล็กสีดำ เดี๋ยวก่อนกลับไปซื้อนะครับเต็นท์พี่แอดสีส้มนะ เดี๋ยวก็กลับไปซื้อ นะแจกของแน่นอน <laughs> นะครับไปซื้อซะนี่เลยซื้อฝากปู่ย่าตายายพ่อแม่ลุงป้าน้าอาลูกเหลนหลนแล้วก็กิ๊ก กิ๊ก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  แล้วรู้ไหมว่าคนที่ดนตรีเป็นจะรู้ เพลงนางงามตู้กระจกนี่คีย์อะไรครับ คีย์ซีถูกต้อง แล้วไม่ใช่ซีธรรมดานะ คีย์ซีเจ ซีเจมีอะไรขาย รู้ทันรู้ทันดี เบียร์คาราบาวขายเบียร์ตะวันแดงขาย พี่แอดเป็นผู้ชายขายเบียร์ มีน้ำพี่เล็กขายโชว์หน่อยพี่เล็กโชว์หน่อย มีน้ำตะวันแดงของพี่เล็กขาย พี่เล็กจึงเป็นผู้ชายขายน้ำ อิจฉามากเลยผมก็มีขนมพี่รี่ขายผมก็เป็นผู้ชายขายขนม นะเอาไว้แกล้มเบียร์แกล้มน้ำพอเรากินเสร็จปุ๊บเราก็อยากแปรงฟันก็มาที่ยาสีฟันฟันดีของพี่ออส แปลว่าปากหวานก้นเปรี้ยว <laughs> โอเคได้เวลาครบแล้วนะ <laughs> นางงามตู้กระจกอย่าลืมนะครับสิบร้อยพันยันแอดเล็กรี โอเค ขอบคุณครับ
ล่าฝันครับพี่น้อง
ทางสว่าง ห้อยข้างกายและคำคืน เดียวได้ในครอบครัวหลอกลวงเองเราเป็นหลักไปสู่ความล้มเหลวยังไม่ทันได้ลงมือ